อุบัติเหตุเคลมยากไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เซลเลมีตัวอย่างนะคะ ลูกค้านะคะ เมื่อวันก่อนนี้เองเกิดอุบัติเหตุน้องหมาที่บ้านงับขาไปเรียบร้อย โดนฉีดยาไป 2 เข็มค่ะ เข้าโรงพยาบาลทันทีหลังจากที่เกิดเหตุนะคะ เดินทางไปปุ๊บไม่ต้องเสียเงินสำรองจ่ายใดๆเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งซื้อไปประกันประมาณสักเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ได้ใช้ประกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีใครอยากใช้นะคะ เคสนี้ก็ฉีดบาดทะยักไป1เข็ม แล้วก็พิษสุนัขบ้าอีก 1 เข็มนะคะ AA รับจบให้ทุกอย่างสำหรับเคสนี้มีประกันไว้อุ่นใจกว่า ลูกค้าซื้อแผนสุขภาพเหมาจ่าย 5 ล้าน แต่มีอุบัติเหตุให้ในแผนอยู่แล้วนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงลูกค้าสามารถไปใช้บริการตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจหายห่วงนะคะ เคลมได้หมดเลย แล้วก็แถมมีรีวิวมาให้เซลเลด้วยนะคะ ในการบริการนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจในส่วนของประกันนะคะ สุขภาพหรืออุบัติเหตุหรือว่าในเรื่องอะไรนะคะ อยากให้ช่วยวางแผนส่วนไหนยังไงทักมาหาเซลเลนะคะ ยินดีบริการใครอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อประกันกับเซลเลได้นะคะ อย่างเช่นเคสนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็รับจบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้วางใจให้เลแล้วก็ AA ได้ดูแลนะคะ